ปลอดภัยเมื่อใช้ทาง ยางแตกหรือยางระเบิดเป็นอุบัติเหตุที่พบบ่อยและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ เพื่อป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ควรหมั่นตรวจสอบสภาพยางรถยนต์ หากพบรอยแตก ยางบวม หรือดอกยางหมด ควรเปลี่ยนใหม่ทันที ขณะขับขี่ไม่ควรใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะคะ หากเกิดยางแตกกระทันหันบนทางพิเศษ ควรทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ตั้งสติจับพวงมาลัยด้วยมือทั้งสองข้างอย่างมั่นคง 2. ค่อยๆ ปล่อยหรือถอนคันเร่งออก 3. ไม่แตะเบรกแรงหรือเบรกจนสุด เพราะจะทำให้รถหมุนเสียหลัก 4. เมื่อความเร็วของรถช้าลงจนถึงระดับที่ปลอดภัย ให้นำรถชิดขอบทางด้านซ้าย เปิดไฟฉุกเฉิน และขอความช่วยเหลือผ่าน call center หรือแอปพลิเคชันได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ร่วมสนับสนุนขับขี่ปลอดภัย โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย